สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะเอ็มนีนะคะเดินทางมาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ มาที่ปราสาทเมืองต่ำนะคะ ป้ายชัดๆเลยนะคะ ปราสาทเมืองต่ำนะคะเดือนที่แล้วนะคะ ก็ไปที่เขาพนมรุ้งนะคะ แต่ไม่ได้ลงมาที่ปราสาทเมืองต่ำนะคะ วันนี้ก็ก็จะมีไกด์นำเที่ยวนะคะ ก็คือปู่วันนะคะ พามาที่ปราสาทเมืองต่ำนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ แล้วเราไปพูดคุยกับปู่กันดีกว่านะคะ ว่าที่มาที่ไปนะคะของเมืองปราสาทเมืองต่ำนี้คืออะไรนะคะเอ็ดนี้ก็ยังไม่รู้ประวัตินะคะค่ะท่านใดที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับเอ็ดมินีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะ ในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะโบราณนะคะ โบราณสถานปราสาทเมืองต่ำอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ มาแต่น้องกี้บ่ค่ะ
แม่นอำเภอหนองกี่
โอ้เคยมาบ่ค่ะนี่
บ่ครั้งแรก
ครั้งแรกหนูก็คือกันเด้ครั้งแรกคือกันค่ะหนูอยู่สังขะจ้า
โอ้นะคะ
จ้า
ทางไปสุรินทร์
แม่นค่ะ
นะคะ
เห็นบ่ค่ะบัดนี้
เห็นเห็น
เห็นตัวใดเนี่ยค่ะ เห็นตัวใดเนี่ยค่ะ แม่กำลังแนมเนาะ
อ๋อได้แล้วเว้ยเฮา
เห็นอีหยังเนาะค่ะแม่
ได้ยัง
เห็นอีหยังเนาะ
ไม่เห็นเห็นน้ำบอกตัวนี่แหละ
บ่เอาบ่เห็นเห็นสีเห็นสีตัวเดียวบ่
เออ
สีตัวเดียวติ
ว้าต้นม่วงยังว่าต้นใหญ่แท้เนี่ย
ต้นม่วงต้นม่วง
ต้นบักม่วงเนาะค่ะเนาะ
มันเป็นร้อยปีแล้วเหรอวะนี่ฮะ
มันจะเป็นมันจะเป็นม่วงป่ามันสิต้นใหญ่บัดนี้เพิ่นก็คนก็บ่ได้
ให้ดูเอาปู่ก็ไม่รู้เพราะท่านบอกมาอย่างนี้
โอ้
ก็ยังบอกที่ทางสถานธรรมว่า
ตัวสามเลยยังไง
ให้มาถึงที่นี่เดี๋ยวจะรู้เองที่เคยพูดไว้จำได้ไหม
ค่ะจำได้ค่ะปู่
ที่เรากินข้าว
ตอนนั่งนั่งนั่งกินข้าวนะคะ
ใช่ก็จะบอกว่ามาถึงที่นี่เดี๋ยวท่านจะบอกเองแต่ให้ดูเอาว่าท่านจะให้ยังไง
อ่า
ทีนี้อ่าเมื่อมาถึงแล้วยังไม่ได้จุดธูปหรอกมานั่งตรงนี้แล้วท่านก็บอกต่อไปอีกว่าให้มองไปทางซ้ายกับต้นไม้
ค่ะ
พอมองไปก็เห็นอยู่จึงครึ่งอย่างว่าแหละเพราะว่าเราไม่เคยหาเรื่องแบบนี้เนาะ
ค่ะ
แต่นี้ให้ดูเอาว่าท่านเปิดโชคให้ไม่รู้ว่าจะแบบไหนเพราะไอ้ที่บอกนี่คือพญานาคที่ที่ดูแลสถานที่เมืองต่ำเนี่ยท่านมาบอกกล่าวลูกหลานที่ลูกหลานมาไกลเนาะเราก็เลยขอท่านท่านก็บอกว่าเออบอกแล้วอืมก็เลยอย่างที่เห็นนี่แหละ
ค่ะต้นมะม่วงเนาะปู่เนาะ
ใช่ต้นมะม่วง
ค่ะ
ต้นมะม่วงสองคนโอบ
ค่ะเดี๋ยวแอดมินีจะพาท่านผู้ชมนะคะ
อืม
ไปดูไปใกล้ๆเลยนะคะ ที่ต้นมะม่วง มะม่วงป่าป่ะคะปู่
ใช่มะม่วงป่า
อืมค่ะเดี๋ยวเอาไปดูตัวเลขพร้อมกันนะคะกับแอดมินีเดอร์นะคะท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมตามที่มณี channel ไปเลยนะคะเดี๋ยวน้องอุ้มพา
ค่ะนี่เด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะที่ปู่ได้พูดกับเราเมื่อกี้นะคะว่า อ่า ก็จะมี อย่างว่าเนาะมีมีปู่
มีปูบอกว่าเหมือนรู้สึก
รู้สึกได้ว่ามีคนมาบอก
รู้สึกได้ว่าเขาบอกบอกว่าให้หันไปทางซ้าย
ค่ะ
ค่ะ ว่าให้หันไปทางซ้ายแล้วปู่ก็หันมาปู่ว่าเห็นเหมือนเป็นพญานาคแต่
เป็นตัวเลขเนาะ
ทีมงานเราเห็นเป็นตัวเลขนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้นะ
เนี่ยตรงนี้เป็นเลขสี่
เป็นเลขสีไทย
เป็นเลขสีไทยนะคะท่านผู้ชมนี่ ต้นไม้นะคะต้นไม้บักใหญ่เลยเนาะหลายร้อยปีมั้งเนาะ
หมายต้นต้น
ต้นมะม่วง
ต้นมะม่วงต้นมะม่วงป่า
มะม่วงป่า
ต้นมะม่วงป่า
สีใหญ่มากเลยนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็สามตรงไหนน้องอุ้มเห็นสามตรงไหน
ข้างล่างค่ะนี่ค่ะสามอยู่ข้างล่างเห็นไหมคะ เห็นไหม สามข้างล่างนี่ก็มีสี่อีกค่ะนี่ก็สี่
สี่สามบ่
นี่ก็สี่นี่ก็สี่อีกนี่เห็นไหม อันนี้ก็สี่
ตรงนี้ก็เป็นสามสามใหญ่นะคะตรงนี้เนาะ
อันนี้ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวทำมือให้ท่านผู้ชมดู
อันนี้ห้าห้าไหมพี่พี่ดูในกล้อง
บ่
เออ
อันนี้เห็นเป็นสามเนาะ
สามค่ะสามตัวใหญ่ๆค่ะ
สามใหญ่
สามใหญ่เลยค่ะ
สามใหญ่นะคะท่านผู้ชม
ค่ะสามใหญ่
อาจจะไม่เห็นมือแอดนีนะคะเพราะว่าถือกล้องด้วยนะคะแล้วก็
อืม นี่เห็นไหม
ให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะคะ
ถ่ายในนี้เลยอ่ะ
ข้างล่างด้วยไหม
นี่ถ่ายในนี้เลย อืม
อืมข้างล่างด้วยเนาะ
เห็นไหม ข้างล่างอ่ะ ค่ะ
เป็นเป็นตัวไหนนะอุ้มมองเห็นเป็นตัวไหนนะ
นี่สี่เห็นสี่ห้าติดกันเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่เห็นไหมนี่ค่ะนี่เห็นไหม
สี่ห้าตรงนี้สี่ห้าบ่ อ๋อสี่ห้าเนาะ
นี่ ค่ะ
ตรงนี้เป็นสี่ห้า
เนี่ยสาม
ข้างบนเนี่ยสี่สามเนาะ
ข้างบนก็สี่สาม
แต่สี่สีไทยนี่ชัดมากเลย
สี่ไทยชัด
ชัดมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม
สามนี่สามนี่ก็ชัดค่ะนี่นี่ค่ะนี่ค่ะพี่
ค่ะ
นี่เห็นไหมสามนี่ก็ชัด
อันนี้คืออันนี้คือดูใกล้นะคะ
ดูใกล้ค่ะถ้ามองไกลๆจะชัดกว่านี้อีก
ใช่เดี๋ยวไปซูมให้ท่านผู้ชมดูไกลๆเนาะ หนูก็ว่าคืออันลุงนี่แหละ
เออ
ว่าเป็นสี่กับห้า
อืม มันเป็นเป็นขอด
เดี๋ยวแม่ก็ เอามาให้แม่ดูเอาแม่ดูแม่เอา
จ้ามันเป็นขวดคือจานน่ะเนาะ
ครับ
เป็นเป็นลายใหม่ซื่อๆเนาะลองดู
ลายไม้ลายไม้เป็นลายใหม่เนาะลุง
อืม
ลายใหม่เนาะไม่ได้เขียนไม่
ลุงพร้อมพ่อพร้อมแม่แอดมินี่
ห้าสี่อ่ะนี่เห็นไหมสี่ขีดลง
ห้า
สี่มาสี่มา
ห้ากระไดเป็นสี่กระไดเนาะค่ะเนาะ
อืม
เออแล้วก็ตัวนี้มาสาม
เพราะว่าตัวนี้มันเป็นขอดขอด
สาม
ค่ะแมนแมนจ้ะ
เป็นขอดขอดเออใช่เป็นขอดขอดอยู่
ห้าไทย ห้าไทยสี่ไทยเนาะ
เรียกอะไร
สามสี่ห้าเลย
ไหน ไหนตรงไหนข้างล่างก็มีอีกเหรอ
อืม
ข้างล่างก็มี
นี่ไงสาม
มันเลี้ยง
สี่ห้า สองอาทิตย์แล้วอ่ะ
ค่ะแอดมินีเดินมานะคะเดินมาที่ปราสาทเมืองตำนะคะ
อืม
วันเดือนเดือนกว่านู้นนะคะแอดมินีก็ไป
ไม่มีคนรับ
เขาพนมรุ้งนะคะ
มีคนรับแล้วเหรอ
เดินไปเดินมาเห็น เหรียญบาทตกนะคะท่านผู้ชมคะ
ส่งเสร็จแล้วยังไงไม่มีคนรับเขาเจ้าของเขาโทรมาถามว่าอยู่
เห็นเหรียญบาทตกนะคะเดินมาสี่คนนะคะ แต่แอดมินีเห็นคนเดียวนะคะ ให้โชคกับเหรียญบาทบ่นะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะเดี๋ยวดูก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะต้องให้เขาเอาใบเนี้ยไปแจ้งว่ามันรับที่ไหนเพราะมันเป็น
พศอะไรเนาะเดี๋ยวดูก่อน ดูพศก่อน
เมืองต่ำนะครับนะครับก็จะมีปราสาทเขาพนมรุ้งปราสาทเมืองต่ำอยู่ไม่ห่างกันเท่าไหร่นักนะครับส่วนนี้นะครับคลิปเห็นช่องนะครับพญานาคนะครับผมครับพญานาคทุกวัน channel ด้วยนะครับ ขอพรปู่ นะครับปู่
ฮัลโหลจ้า
แล้วก็
มันบอกว่ามีคนรับแล้วตั้งแต่วันที่
พศสองพันห้าร้อย
ว่าขอเรื่องปู่
เก้ามิถุนา
หกสิบสามหรือเปล่า
เอาใบนี้เอาใบนี้เดี๋ยวจะส่งให้ไปทางไลน์นะคะ
ตัวของโชค ที่ นะครับตัว
เอาใบนี้ไปแจ้งที่เขาว่าเขาไปส่ง
ต้องถ่ายเป็นภาพนิ่งนะคะท่านผู้ชม
ที่นี่นะครับ
ที่ใครแล้วเจ้าหน้าที่จะต้องรับผิดชอบ
ก็ ครับว่าปู่
เดี๋ยวจะส่งให้เพราะว่าแชท
ไป นะครับ พาไปแล้วก็เล่า
ตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะนี่
ตั้งแต่วันที่เก้ามิถุนาแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่มันจะสองอาทิตย์แล้ว
แล้วก็เล่าเรื่องที่ ที่นี่ครับมีอะไรดีบ้างแล้วก็
อืมเดี๋ยวจะสิส่งให้เบิ่งได้มันว่า
ไม่ชัดนะคะ
เกี่ยวกับ
ส่งวัสดุเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าซั่น
มีการ เปิด
แต่มีคนรับแทนออกจากเป็นไปบ่ได้ต้องให้พนักงานรับ
นะครับที่จะ ปิด วันเดือน
สองห้าหกสิบ
มาส่ง
ก็
สองห้าหกสามหรือเปล่านะคะ
จะส่งให้ผู้ใดสิหรือว่าพนักงานเขา
เดี๋ยวดูด้วยตาเปล่าก่อนนะคะท่านผู้ชม
มีคนรับไปส่ง
พศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ
เขาต้องรับผิดชอบ
ที่แอดมินีพูดเมื่อกี้นะคะว่า ไม่พศหกสิบก็หกสิบสามนะคะหกสามจริงๆ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เหรียญหนึ่งบาทนะคะ มาที่ปราสาทเมืองต่ำนะคะ ตอนนั้นก็ มาที่เขาพนมรุ้งนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็มากับปู่วัน ปู่วันนะคะ ก็ได้พามาที่ปราสาทเมืองต่ำ ถ้ามาที่เขาพนมรุ้งแล้ว ไม่ลงมาที่ปราสาทเมืองต่ำแสดงว่ามาไม่ถึงนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะ ปู่บอกว่าอย่างนี้นะคะ ก็เลยวันนี้นะคะมากับปู่นะคะ ค่ะมาสรุปตัวเลขกันนะคะ ท่านผู้ชมคะที่แอดมินีนะคะ เดินทางมาเป็นครั้งแรกนะคะ ที่ปราสาทเมืองต่ำ เดินมาปุ๊บนะคะ ก็เดินด้วยกันมาหลายๆคนนี่แหละค่ะ แต่ว่าต่างคนต่างก็เดินแยกไปนะคะ คนละทางแอดมินีเดินตรงกลางนะคะ ก็จะมีสามคน สี่คนก็เดินตามหลังนะคะ สองคนนั้นเดินแยกคนละทางแอดมินีเดินตรงกลางนะคะ ก็มาเจอเหรียญบาทนะคะ มาเจอเหรียญบาทก็เหมือนบังเอิญนะคะ ท่านผู้ชมที่จะมองเห็นนะคะ เหมือนแวบๆที่แอดมินีมองเห็นตัวเลขที่ต้นไทร วัดโขงเจียมนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ที่อุบลราชธานีนะคะ ก็ความรู้สึกก็เป็นอย่างนั้นนะคะ มองเห็นแวบๆนะคะ แล้วก็มองเห็นตัว มองเห็น เหรียญบาทก็แวบๆเหมือนกันนะคะ คือเหมือนแบบว่า เขาตั้งใจที่จะให้เรามองเห็นอะไรอย่างนี้นะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ความรู้สึกของแอดมินีนะคะ ค่ะก็ดูพศแล้วก็ สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะคะ กับเหรียญบาทที่หล่นที่ตกอยู่นะคะ เหรียญบาทก็ยังใหม่ๆอยู่แล้วนะคะ ท่านผู้ชม เหมือนจงใจจะให้เห็นยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ เพราะว่าเดินมาสามคนแล้วก็แยกไปคนละทาง แอดมินีเดินตรงกลางก็เห็นพอดีนะคะ หรือว่า มาที่ปราสาทนะคะ โบราณนะคะ เจ้าที่เจ้าทางนะคะ ที่เรามองไม่เห็นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เรามองไม่เห็น อาจจะให้โชคกับเหรียญบาทหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็ดูพศแล้วก็ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาจจะให้โชคให้ลาภหรือเปล่านะคะ ค่ะแล้วก็ตรงต้นไม้นะคะ ต้นมะม่วงนะคะ ใหญ่ๆนะคะ ก็มองเห็นเป็นสี่ห้า แล้วก็สี่สามนะคะ ค่ะ ต้นมะม่วงก็หลายร้อยปีมาแล้วนะคะ สูงใหญ่ตระหง่านนะคะ ที่ปราสาทเมืองต่ำ แอดคิดว่าอาจจะให้โชคก็ได้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ แต่ไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่มานะคะ ตัวเลขนะคะ ก็ให้ดูเป็นแนวทางนะคะ ที่แอดมินีเห็นที่ต้นไทรนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ก็เห็นเป็นหกศูนย์แปดเจ็ดหรือเก้าเจ็ดเนี่ยนะคะ ก็จับ จับคู่ไม่ถูกเข้าสามตัวนะคะ ค่ะงวดนี้ก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เรามองไม่เห็นนะคะ ที่ปราสาทเมืองต่ำอาจจะให้กับเหรียญบาทก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ก็ให้ดูเป็นแนวทาง นะคะ ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะคะ ที่รับชมก็ขอให้โชคดีนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ ที่ปราสาทเมืองต่ำนะคะ แอดมินีก็ให้อธิษฐานเอานะคะ ท่านใดที่รับชมนะคะ อธิษฐานขออธิษฐานเอา โชคเอาลาภนะคะ แล้วก็ขอให้การงานของเราดีขึ้นนะคะ ก็ขอได้นะคะ ไม่ได้มาก็ขอผ่านทางช่อง YouTube ก็ได้นะคะ ค่ะ แอดมินีก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ